สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศการกางเต็นท์ริมทะเลกันนะคะ จุดที่หนึ่งที่เราไปกางก็คือ หาดเทียนทะเลนะคะ ที่สัตหีบชลบุรีค่ะ บรรยากาศที่นี่นะคะ เงียบสงบ เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยค่ะ เรากางเต็นท์ริมชายหาดได้เลยนะคะ นั่งมองเด็กๆเล่นน้ำได้ เตรียมอาหารไปปิ้งย่าง ปิกนิกได้เลยค่ะ ที่นี่มี SUP board ให้เล่นด้วยนะคะ ชั่วโมงละ 300 บาท คนที่ไม่เคยเล่นเขาก็จะสอนวิธีการเล่นที่ถูกต้อง แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้เราพาเราเล่นด้วยนะคะ นี่ก็พาลูกชายมาหัดเล่น SUP board ครั้งแรก ก็ได้อยู่นะคะ ลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไง หลังจากที่พี่เขาให้ความรู้แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มลงทะเลแล้วนะคะ มาดูกันสิว่าลูกชายจะกล้าไปไหม ไปแล้วค่ะ
เป็นไง พี่ดินยืนแล้ว
ทะเลที่นี่เงียบสงบ คลื่นไม่แรงนะคะ เล่นน้ำเล่นทราย ค่อนข้างจะปลอดภัย จุดที่สองที่เราจะพาทุกคนไปนะคะ ก็คือหาดสอ อยู่ไม่ไกลจากหาดเทียนทะเลนะคะ
เล่นสนุกอีกแล้วค่ะ ที่ไหนคะ นิชาอยู่ที่ไหนคะ
คลื่นทะเลที่นี่ค่อนข้างจะแรงกว่าที่หาดเทียนทะเลนะคะ ข้อจำกัดของที่นี่ก็คือ ไม่สามารถที่จะกางเต็นท์ทิ้งไว้ได้ตลอดทั้งวันนะคะ จะมีเวลาในการกางเต็นท์แล้วก็เก็บเต็นท์นะคะ ไปถึงแล้วเราก็จองสถานที่ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปเล่นน้ำรอ ที่นี่มีพายเรือคายักนะคะ ชั่วโมงละ 300 บาท ที่หาดสอนะคะ เราจะเล่นน้ำได้ถึงแค่6 โมงเย็นนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบการกางเต็นท์นะคะ ก็มีบ้านพักให้บริการ ทั้งที่หาดเทียนทะเลแล้วก็หาดสอนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ มีร้านอาหาร ร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟที่เราพาทุกคนมาเช็คอินในวันนี้ก็คือ Cafe at Sea ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอให้ทุกคนท่องเที่ยวอย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ